คำว่ากรรมมันมีสองความหมายนะ กรรมที่เป็นเหตุกับกรรมที่เป็นผล ที่โยมนี้พูดถึงนี่เป็นกรรมที่เป็นผลหรือกรรมที่เป็นเหตุ ถ้าอยากจะหยุดกรรมที่เป็นผลหยุดไม่ได้หรอก เพราะเรา เหมือนกับปลูกต้นไม้แล้วจะไปหยุดไม่ให้มันโตไม่ได้ จะไปหยุดไม่ให้มันออกดอกออกผลไม่ได้ ถ้าไม่อยากให้มันออกดอกออกผลก็อย่าไปปลูกต้นไม้ อย่าไปทำกรรม แต่ถ้าทำกรรมแล้ววิบากคือผลของกรรมมันก็จะตามมา ถ้าต้องการจะหยุดวิบากนี้หยุดไม่ได้ ถ้าจะหยุด เหตุนี้หยุดได้ แต่ก็ยากเพราะเราเคยทำมาจนติดเป็นนิสัย ถ้าอยากจะหยุดก็ต้องหยุดความคิดให้ได้ ถ้าหยุดความคิดได้เราก็จะไม่ไปทำกรรมได้